ช่วงนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศกับคุณวีริศ หุ่นเจริญในช่วงดินน้ำลมฝนนะคะมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนตอนนี้กำลังอ่อนลงค่ะนอกจากจะทำให้หลายพื้นที่อุณหภูมิสูงขึ้นแล้วนะคะยังทำให้เกิดเรื่องของหมอกหนาในหลายพื้นที่อีกด้วยนะคะคุณวีริศ
ใช่แล้วครับดังนั้นคุณผู้ชมที่ต้องออกเดินทางในช่วงเช้าๆนะครับและถ้าต้องเดินทางผ่านพื้นที่หมอกหนาเนี่ยก็ควรใช้ความระมัดระวังในการขับรถด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาเกิดขึ้นในบางพื้นที่ได้นะครับสำหรับสภาพอากาศที่ภาคเหนือวันนี้อุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นนะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ระหว่าง 11-16 องศาเซลเซียสจังหวัดที่มีอากาศหนาวก็อย่างเช่นเชียงรายนะครับ 11 องศาแม่ฮ่องสอน 12 แล้วก็เชียงใหม่ 13 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอุณหภูมิก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ 2-4 องศาเซลเซียสแต่ว่ายังมีบางพื้นที่มีอากาศหนาวอย่างเช่นเลยนครพนมแล้วก็หนองคายนะครับมากันที่ภาคกลางและภาคตะวันออกกันบ้างครับทั้งสองภาคนี้อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ 1-3 องศาเซลเซียสที่ภาคกลางยังมีบางจังหวัดอย่างเช่นอุทัยธานียังมีอากาศหนาวอยู่นะครับ 15 องศาเซลเซียสส่วนนครสวรรค์ลพบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีชัยนาทพระนครศรีอยุธยาสระบุรีสิงห์บุรีก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าเช่นกันนะครับอุณหภูมิต่ำสุดของภาคนี้อยู่ระหว่าง 15-18 องศาเซลเซียสและที่ภาคตะวันออกนะครับทุกจังหวัดที่อยู่ในภาคนี้ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 17-21 องศาเซลเซียสครับไปต่อกันที่ภาคใต้กันบ้างครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่อ่อนกำลังลงไปก็ทำให้ภาคใต้นอกจากฝนจะลดลงแล้วนะครับคลื่นลมในทะเลก็มีกำลังที่อ่อนลงไปด้วยนะครับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าฝั่งอ่าวไทยนะครับตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นไปจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรและตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานะครับวันนี้จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรเท่านั้นนะครับและที่บริเวณของฝั่งทะเลอันดามันก็คาดว่าทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรนะครับ ในสัปดาห์หน้าครับอุณหภูมิบริเวณตอนบนของประเทศไทยยังมีโอกาสที่จะลดลงได้อีกครั้งนะครับเพราะกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในช่วงของวันที่ 15-16 กุมภาพันธ์นี้จะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกเคลื่อนลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนก็จะทำให้บริเวณของภาคเหนืออุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสนะครับที่บริเวณของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียสและที่บริเวณของพื้นที่ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงไม่ต้องเก็บเสื้อกันหนาวนะครับเพราะว่ายังมีโอกาสได้ใช้ส่วนคุณผู้ชมที่อยู่ในภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงคุณพรวดีคุณธรเดชและคุณผู้ชมที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้เสื้อกันหนาวเพราะคาดว่าอากาศยังเย็นๆนะครับ ไม่หนาวมากนะครับ
ค่ะ แค่สัม สบายๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับนอนสบายกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะลงมาแค่2วันอย่างที่คาดการไว้หรือเปล่าจะชัดเจนอีกครั้งก็ประมาณสักวันศุกร์ที่จะถึงนี้ครับ
ครับแบบว่าอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพระบบทางเดินหายใจเป็นหวัดได้ง่ายนะฮะ
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ